ข้าวไหม้พี่น้อง
อืม ไม่ตัวหนึ่งมาชุดๆร้อนๆแหละ หน่อย
กราบสวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย ปลาดุกมันเป็นลูกนาตัวน้อยๆน้อยๆพี่น้องมาตัวละคำคือเก่าพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องข้าวเหนียวก็มี พี่น้องข้าวเหนียว มาเป็นกระติบ มาไปแซ่บๆ
มาพี่น้องมา แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวไหม้พี่น้อง
อืม ไม่ตัวหนึ่งมาชุดๆร้อนๆแหละ อืมหอมมือเลยวะ
เอาละ พี่น้อง ตัวละคำตัวละคำ อืม มันนี่บอกมีแก้วพี่น้อง มันดี
หน่อย
ปิ้งเลยแซ่บไหม ดู
ดุกนาดุกนา
บรรยากาศ แดด
งานตัวใหญ่แล้วเหรอ <laughs> มันเห็นด่างไม่จริง อืม มา
สี่โตพี่น้องคนละสองโต แซ่บ
โอ้ยใหญ่พี่น้องนี่ มันลงปากกระเด็ดครึ่ง หมดผลละ บ้านเราอะ สั่งให้มา
อยู่พี่ยังแล้ว
อืม อืม นิ่มไหมน้อย
เอาไว้อยู่บ่ อยู่เว้ย
อืม
อยู่หลาย
อืม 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 เป็นน้ำก่อน
แดดแดดนี่มันมันมีตกเลยฝนแดดเอง เฮ็ดน้ำบาดเดียวแล้ว อืมบุบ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  เอาพี่น้อง หมดพี่น้องกันเลยแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย มาสำหรับคลิปนี้เอากระจกเป็นจะมีเนาะคุณเนาะที่หน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอา กราบสวัสดีสบายดี